สวัสดีค่ะ สุดานาครอดจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช Wiengsra นะคะสำหรับวันนี้ขอเสนอนวัตกรรมเรื่องหยิบจับลับสมองนะคะ นวัตกรรมชิ้นนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถใช้กำลังของกล้ามเนื้อแขนได้มากที่สุด 2. เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองได้มากที่สุด และ 3. เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติมีความพึงพอใจขณะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะสำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยแผ่นไม้กระดานที่เราได้เตรียมแล้วก็ได้เจาะไว้สำหรับคนไข้สำหรับมีการใส่อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ อุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยหลายขนาดด้วยกันนะคะ เช่น อุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยสามารถใช้ hand function ที่มีขนาดที่ใหญ่ได้มากขึ้นนะคะ ก็จะให้ผู้ป่วยใส่อุปกรณ์ต่างๆ ตามช่องที่เราเจาะหรือว่าที่เรากำหนดไว้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะในเรื่องของหลอดเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถหยิบจับ เช่น การหยิบจับหลอด หรือการหยิบปากกา หรือการหยิบดินสอสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ 3 ก็จะให้ใช้ฝึกในเรื่องของการใช้แท่งไอศครีมนะคะ ให้ผู้ป่วยสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีความละเอียดมากขึ้นได้นะคะ และอันสุดท้ายก็จะให้ผู้ป่วยได้ใช้ในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราเตรียมก็คือฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถสอดใส่เข้าไปในอุปกรณ์ได้ เปรียบเสมือนการใช้หวีสำหรับผู้ป่วยที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ที่เราจัดเตรียมขึ้นก็เพื่อให้เหมาะกับบริบทของผู้ป่วยเองในแต่ละเคส แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะคะสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช Wiengsra เราไม่มีนักกิจกรรมบำบัด ทางพยาบาล Stroke Unit จึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติได้มีการฟื้นฟูการใช้ hand function ได้มากที่สุด ซึ่งผู้ป่วยที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มี hand function เกรด 2 ถึงเกรด 4 นะคะ แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่สามารถตอบคำถามหรือว่ารู้เรื่องนะคะและก็สุดท้ายผู้ป่วยก็จะมีความพึงพอใจกับการใช้นวัตกรรมในชิ้นนี้ ซึ่งผู้ป่วยและญาติก็สามารถที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช Wiengsra ขอบคุณค่ะ